สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาชมการทำงานของ StarAirSound นะคะ Volvo เอส เก้าสิบ ปี สองพันสิบหก มาด้วยอาการแอร์ไม่เย็นมีแต่ลมนะคะ ตรวจเช็คแล้วพบว่าน้ำยารั่วค่ะ ลูกค้าอนุมัติให้เราเปลี่ยนคอยล์เย็นและสอดน้ำยาแอร์ด้าน high และด้าน low นะคะ ก่อนลงมือปฏิบัติงานเราจะทำการคลุมผ้าเพื่อป้องกันรอยขีดข่วนต่างๆ ค่ะ ช่างได้ถอดคอนโซลออกมาแล้วนะคะ เราจะนำมาวางไว้บน shelf ตามมาตรฐานค่ะ แยกตัวคอยล์เย็นออกมาแล้วนะคะ เคสเปลือกตู้แอร์ที่ถอดออกมาแล้วก็จะนำมาล้างทำความสะอาดให้ด้วยนะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปเช็ครั่วคอยล์เย็นนะคะ คอยล์เย็นรั่วจริงตามที่ช่างประเมินนะคะ ภาพคอยล์เย็นเก่าใหม่สอดน้ำยาแอร์ด้าน high และด้าน low เก่าใหม่เราจะส่งให้ลูกค้าดูทางบ้านเขียวนะคะ เราติดตั้งทำฟองน้ำเคสเปลือกตู้แอร์ให้ใหม่ด้วยนะคะ ประกอบตัวคอยล์เย็นเข้ากับเซ็ตตู้แอร์เสร็จเรียบร้อยค่ะ ประกอบเสร็จนะคะ เราจะทำการ vacuum เพื่อดูดความชื้นออกจากระบบค่ะ เคสนี้แก้ไขตรงตามอาการที่ลูกค้าแจ้งมา test ระบบแล้วแอร์เย็นฉ่ำตามมาตรฐานค่ะ ก่อนส่งมอบรถให้ลูกค้าเราจะทำการพ่นฆ่าเชื้อด้วยน้ำยามาตรฐานจากอังกฤษค่ะ